เราจะมีรายงานสดทางโทรศัพท์นะครับมาจากคุณวิสรุตบุญญาครับสวัสดีครับคุณวิสรุตครับ
สวัสดีครับคุณเอกวรัญยูครับสำหรับประชาชนนะครับในย่านบริเวณบางพลัดแล้วก็ใกล้เคียงก็มาร่วมใน ประชาชนในร่วมย่านปิ่นเกล้าด้วยนะครับก็จัดกันที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ปิ่นเกล้านะครับเป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องอย่างที่คุณเอกวรัญยูได้กล่าวไปกับท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่วันที่
ครับ
9 แล้วก็ทาง คณะผู้ประสานงานที่สลับสับเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับก็ยืนยัน ว่าจะจัดไปถึงวันที่ 31 นะครับผมก็คือโดยงานนี้ก็ส่วนใหญ่ ประชาชนผู้ที่มาร่วมงานก็สวมในชุดเสื้อสีขาวเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ถือป้ายข้อความ Respect My Vote อย่างที่เคยทำกันมานะครับพร้อมกับตะโกนคำว่า
ครับ
2 กุมภาต้องการไปเลือกตั้งแล้วก็พอกันทีความรุนแรงนะครับ ในกิจกรรมก็จะมีการพับนกกระดาษเพื่อที่จะสื่อความต้องการว่าต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับผมแล้วก็ โดยงานนี้เนี่ยก็มีคุณเอกอัฐากรนะครับเจ้าของ
ครับ
วาทกรรม Respect My Vote ที่ไปชู ใส่คุณอภิสิทธิ์นะครับผมเป็นคนแรกก็เป็นคนในงานนี้ก็ได้เป็นคนแรกนะครับเป็นคนนำเริ่มจุดเทียนก่อนที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมในงานช่วยกันปักเป็นสัญลักษณ์สันติภาพอย่างที่เคยทำกันมานะครับผมซึ่งในโอกาสนี้คุณเอกอัฐากรก็ได้ปราศัยผ่านเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กหรือว่าโทรโข่งนะครับกับผู้ที่มาร่วมงานด้วยว่า ยังย้ำถึง ให้ทุกคนเคารพถึงความแตกต่างพร้อมกับประณามการกระทำของม็อบประชาธิปัตย์นะครับโดยนายเอกบอกว่าเป็น ทิศทางการเคลื่อนไหวและก็ข้อเสนอของม็อบประชาธิปัตย์นั้นมุ่งที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่าล้มล้างการปกครองอย่างแน่นอนนะครับพร้อมกับแสดง ยืนยันกับผู้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ว่าการแสดงตัวแสดงสิทธิ์ออกมาครั้งนี้เป็นการทำเพื่อลูกหลานไม่ว่าในหลายจุดเหมือนกันที่มีกิจกรรมการจุดเทียนแล้วก็ชูคำว่า respect my vote นะครับผม
ครับนะฮะขอบคุณคุณวิสรุตนะครับขอบคุณครับ
ครับผม